สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชิงร้อยชิงล้านชอชาชา
ชาชาชาเริ่มประเดิมกันวันพุธอย่างนี้อีกแล้วล่ะ
อ่ะ เรื่องราวของผู้กล้าเป็นเรื่องราวของนักกีฬา
โอ้
ระดับแชมป์
โอ้เป็นแชมป์เลยเหรอวันนี้
โอ้โหที่สำคัญตัวเปียกนิดเดียวเอง้
โอ ยเกิดมาก็เล่นเลยสิ
นะ มากันสองคนคนหนึ่งตัวเล็กคนหนึ่งตัวใหญ่สองคนก็เป็นพ่อลูกกัน
อ่ะ ค่ะ โอ้
พร้อมแล้วนะครับเชิญเลย
แม่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาจักรแล้ลงได้แล้ว
นี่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 มาเลยเรารู้แหละคนนี้ต้องเป็นพ่อแน่ ทางนี้ลูกแน่เลยเอาแนะนำก่อนดีกว่าทางด้านนี้
อ่า ยังไงลูก
ชื่ออะไรครับ
หนูชื่อเด็กหญิงพิถาเมฆอัมพรค่ะ
จริงว่ะพูดจริงว่ะ นะฮะเด็กๆก็ต้องพูดอย่างนี้นะคุณพ่อนะครับคุณพ่อ
ชื่อสุทธิพงษ์เมฆอัมพรครับ
นะฮะ
คุณสุทธิพงศ์
ตอนนี้ความสัมพันธ์นอกจากคุณพ่อกับคุณลูกนะฮะอันนี้คือ นี่ถือเนี่ยไหมตะกี้ตีไปใครๆก็ตีได้ใช่ไหมแต่สุดท้ายเวลาตีแข่งเนี่ยปิงปองมันเร็วมาก
อ่า เออไม่ใช่แค่นั้น ใช่
นะเดี๋ยวถามคุณลูกก่อนดีกว่า
ค่ะ
ตำแหน่งดีกรี ปกติ
ได้อะไรบ้าง
ได้อะไรมาบ้างดีกว่า
แชมป์ออนไทยแลนด์พิจิตรค่ะ รุ่น
ออนไทยแลนด์พิจิตรนะเดี๋ยว
12 ปี
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ อายุตอนนี้หนูอายุเท่าไหร่
อายุ 10 ปีค่ะ
10 ปี10 ปีไปได้แชมป์ออนไทยแลนด์พิจิตรรุ่นอายุ
10 ปี โอ้โห
12อ๋อแข่งข้ามรุ่นก็ได้นะฮะ
ครับ
โอ้โหนี่ผู้ใหญ่ตายเลยนะเนี่ยผลจะเป็นอย่างไรนะเดี๋ยวตามต่อเลยขอบคุณนะทั้งสองท่านด้วยนะขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับเอาละเชิญเลยเชิญเลยแม่ก็ภาคภูมิใจนะจะเล่นกีฬาก็เป็นสิ่งที่ดี
อ๋อ อ่ะ ใช่แล้ว อ่าค่ะ ค่ะค่ะ เออดีจังเลย ค่ะ
บางคนเล่นเป็นก็ต้องเป็นแชมป์เป็นมืออาชีพก็ว่าไป
นะคะ
ถ้าเล่นแล้วไม่เป็นมืออาชีพก็ร่างกายก็ได้ด้วย
อืม
เสร็จแล้วเรียบร้อยเพราะว่าเขาจะรอดูละคร
เออ ใช่แล้วแล้วเดี๋ยวค่อยแข่ง
ละครจะต่อเลย
อืม
แม่ละครเราเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของความรัก ของ ชาวหอ
อ๋อ
แล้วก็ต่อสู้กันหอรัก
วาย
นักศึกษา
เหรอ
วัยรักหรือวัยเรียนแล้วก็มาต่อสู้กันแล้วก็เป็นชาวหอด้วยเอ้าหอรักนักศึกษานะคะเชิญเลย
เออ อ่ะ หอรักนักศึกษา ไอพี่ผง พี่ผง ไอพี่ผงอยู่ไหนเนี่ย ไอพี่ผงฟังฉันอยู่ปะเนี่ย
คนกับเราเข้าห้องน้ำอยู่ เอ๊ะ อะไรของดาวเนี่ยอะไรของดาว
ฉันจะไม่อยู่กับพี่แล้วนะ
อ้าวดาวทำไมพูดอย่างนี้
ดูซิห้องก็เล็กอย่างกับรูหนู นอนเข้าไปได้ไงก็ไม่รู้แมลงสาบวิ่งครั้งเดียวก็ทั่วแล้วเนี่ย
พี่เลี้ยงเอาไว้แมลงสาบ เมื่อก่อนเราอยู่กันใหม่ๆเราอดอดอยากอยาก นี่อยู่
ปัจจุบันก็ยังอดอดอยากอยากอยู่ใช่ไหม
เออ
ไม่เอาพี่ผงฉันไปละ
ดาวไม่ฟังพี่บ้างเหรอเนี่ย โอ้ย อยู่กับพี่นะดาวนะ
ไม่อ่ะฉันจะไป
จะไปจริงเหรอ แล้วก่อนไปไม่ เหรอ
อะไรของพี่อีกนะฮะ
เอาก่อนไปใจคอจะไม่ทิ้งเงินทิ้งทองกับพี่ใช้บ้างเลยเหรอ
ไม่อ่ะฉันมีคนใหม่แล้วพี่
อะไรนะ
ฉันมีคนอื่นแล้วเข้าใจปะ
นี่จะไปจริงๆใช่ไหมฮะ
ใช่
นี่ดาว
ก็ฉันรอเขามารับอยู่อ่ะ
ใครไอ้หน้าไหน
เดี๋ยวเขาก็มาแล้ว
แล้วดาวมันบอกว่าดาวมีพี่อ่ะ
อ้าวดาวจัดการเรียบร้อยยัง
เรียบร้อยแล้วพี่
โอ้ยโอ้ยทางที่ดีเลยเดี๋ยวสักครู่นะฮะสักครู่นะฮะ
ดาว เฮ้ยผม พูดถึงว่าพาดาวมาเล่นกีตาร์พาดาวมาตีกลองดาวไม่เคยสนใจเลยดาวบอกอยากฟังระนาด
ทำไมพูดภาษาผมไม่รู้เรื่องฮะพี่
นี่
พี่รู้เปล่าเดี๋ยวนี้รักแท้แพ้ทอมแล้วฮะ
ดาว เปลี่ยนเถอะไอ้นี่มันแค่ทอมของพี่กองชุก
ดาวไปอยู่พี่อะพี่สโลว์ให้น้อง
ใช่ฉันชอบเล่นดนตรีไทยมากกว่าดนตรีสากล
ขอบคุณฮะ
นี่
ผมเรียกโฟโต้ครับ
เฮ้ย แก ไอ้แมวใช่ไหมเนี่ย
อ๋อเปล่าฮะเปล่า
ฮะ
พี่ไม่รู้จักชื่อผมอะฮะ
เมื่อครั้งก่อนแกก็แย่งแฟนฉันไปคนหนึ่งแล้วมาครั้งนี้แกก็แย่งดาวไปอีกเหรอเนี่ย
โอ๊ยเดี๋ยวจำได้เด็กเก่าไอ้นู้นเหรอว้าวว้าว โอ้โหมันช่างสเคิลจริงเลยพี่
ฮะ
ดาวพี่ว่าช้าๆนายไปดี ว่าตุ๊กตุ๊กคอยน้องเร็ว
ฉันไปแล้วนะพี่
ดาว ดาว
ไปฮะ
ดาว อยากโทรว่าฟ้าดินที่ให้เราพบอะไรวะเฮ้ย ดาว โอ้ยผู้หญิงนะผู้หญิง แล้วก็บอกว่ารักจริงรักจริง โอ้ย ปวดหัว โทรหาเพื่อนดีกว่าฮัลโหล กำลังจะโทรหาพอดีเลยเพื่อน กลุ่มว่ะ ดาวไปแล้ว
ย้ายมาอยู่ใหม่เหรอคะ ตายมีแต่ผู้ชาย มาเล่นในห้องเร็ว เฮ้ยเกิดเป็นผู้หญิงที่สวยอะไรอะไรมันก็ดูดีไปหมดเลยเนี่ย ห้องร้อนๆนี่กระจกทำไม ต้องทาครีมให้อีกแล้ว กระจกเป็นฝ้า ไม่หาเหรอ ถือว่าเมื่อกี้พี่ไม่เล่นอะไรแล้ว ฉันยังไม่ได้ส่อง ออกมาหน้าเลอะเหรอ กระจกจ๋า วันนี้ฉันสวยไหม จูจู โอ้ย ไม่มีอะไรชนกระจก สงสารพ่อแม่สงสารตัวเองดีกว่า
ขอโทษครับ
คือไปไหนคะ
อะไรนะฮะ
ไปไหนอะ
อ๋อ มือว่างๆครับ ออกไปหาปูหาปลาหน่อยครับผม เด็กแนวหาปลาครับ
เด็กแนวไหนหาปลานี่คุณอยู่ห้องนี้เหรอ
ครับผมคุณเพิ่งย้ายมาใหม่เหรอครับ เออ ผมว่าเอาลงหน่อยนะครับ
คือฉันไม่ถือตัว
คือเดี๋ยวผมจะถุยนะครับผม
เล่นในห้องนะ
ผมไม่ได้แล้วครับเพราะ
สักชั่วโมงก็ยังดี
โอ้ย
ถือว่าเราเป็นเพื่อนบ้านกันนะ
ผม
รู้จักกันไว้อะ
ถ้าคุยยาวครับอย่างต่ำต้อง3 ชั่วโมงขึ้น
กลัวจะไม่จริง
คุณเป็นผู้หญิงทันสมัยดีนะครับ
สบายสบายฉันสบายสบาย
ผมนัดเพื่อนเอาไว้เอาโอกาสหน้าผมคงจะรู้จักคุณ
ไหนให้พูดยากเลยนะเล่นในห้องไป
คุณอดอยากถึงขั้นนี้เลยเหรอครับเนี่ย
ไม่รู้นะจะเข้าก็ไม่เข้าก็ตามใจฉันเปิดห้องไว้อย่างนี้แหละ เอาสรุปแล้วเข้าเหรอ
ห้องคุณน่ารักจังเลยนะครับ
น่ารักมากห้องฉันน่ะ สบายสบายถือว่าเป็นห้องของคุณ ว้าว ว้าว ฉันเป็นคนหลับง่ายหัวถึงหมอนหลับแล้ว ไอ้บ้า อุตส่าห์อ่อยขนาดนี้แล้วยังมาขโมยของในห้อง ออกไปจากห้องซะ แต่ฉันบอกเลยว่าฉันรักคุณมากนะ
ครับผม
ฉันรักคุณมาก
เดี๋ยวผมมานะครับ
ฉันจะรอคุณ ยังไงต้องมานะคุณ
จ้า
หญิงสวยก็ต้องคู่ดอกไม้งาม
จะไม่อยากแท้เป็นแม่บ้านนะ เป็นแม่บ้านคอนโด เป็น10 ปีได้เงิน3 บาท
จะหลับจะนอนไม่ได้หลับได้นอนกัน ไข่เนี่ย ดู มันเอาสนังหัวหลุดเลย ใครเนี่ยฮะ ใคร
แจมเอง
แจมเหรอ
จ้า
อีกแล้วบอกกี่ครั้งแล้วอย่ามาเคาะอย่ามาเคาะ มีเรื่องอะไรยะมาคุยกันสิ
มีคนฝากของมาให้ค่ะ
เอ้ย ผู้หญิงสวยต้องคู่กับดอกไม้ที่มีหนาม มันจะได้ทิ่มแทงผู้ชาย กลับไปแล้วได้ยังนะที่หลังจะขึ้นมา ตาย
มีอะไรเรียกใช้ได้นะคะ
ฉันไม่เรียกเธอหรอกอย่าทัน ใครนะให้มา นี่แสดงว่าต้องเป็นตาคนนั้นแน่เลยเนี่ย
เฮ้ย พวกเองไม่ต้องคุ้มกันฉันแน่นหนาขนาดนี้หรอกเว้ย ไอ้พาด พาเด็กๆไปกลับบ้านไปก่อนอย่าลืมแมงทับนะเว้ยที่อยู่ในกับไม่ขีดน่ะเอาใบมะขามเทศให้มันกินด้วย ตัวนี้ซื้อมาจากมาเลเซียนะเว้ย ผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่ผมรักมาก และผมจะไม่ยอมให้ใครมาแย่งผู้หญิงคนนี้ไป
ใครนะเอามาให้เนี่ยฮะ ใครมาเคาะอีกอะ
ลูกคนรวยไม่ได้เรียนก็ฉลาด
ใครมาเคาะน่ะฮะ นึกแล้วต้องเป็นมันจริงๆด้วย